ดังนั้นวิถีของมุสลิมก็คือการมอบตนมุสลิมคือการมอบตนพอถึงเดือนรอมฎอนเราก็มอบตนต่อ อัลลอฮ์ด้วยการถือศีลอดอย่าฝืนวิถีของรอมฎอนรอมฎอนวิถีของมันเป็นอย่างนี้อ่ากลางวันให้ถือศีลอดกลางคืนให้มาฟังอัลกุรอานให้มาละหมาดตะเราะวีห์ให้มาอ่านอัลกุรอานพยายามทำให้ตัวของเราเนี่ยมันไปตามเส้นทางของรอมฎอนและนอกรอมฎอนก็เช่นเดียวกันไม่มีความสุขไหนอีกสำหรับมนุษย์คนหนึ่งมากไปกว่าความสุขที่เขาได้มอบตัวเองให้กับวิถีของ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เหมือนกับที่นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามอิซกาลละฮูร็อบบุฮุอัสลิมกาลอัสลัมตุลิร็อบบิลอาลามีนตอนที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกกับนบีอิบราฮิมว่าอัสลิมมอบตัวอิบราฮิมก็ประกาศตรงนั้นเลยไม่รีรอไม่ประวิงเวลาอัสลัมกาลอัสลัมตุลิร็อบบิลอาลามีนฉันมอบตัวให้กับอัลลอฮ์แล้วมีความสุขกับการที่เราได้มอบตัวเองให้กับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ดูเหมือนว่า ถ้าใช้กับมัคลูกด้วยกันเนี่ยถ้าเราใช้กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าเรายอมแพ้เธอมันดูต่ำต้อยอ่ะเวลาที่เรายอมแพ้คนอื่นเนี่ยมันดูต่ำต้อยแต่เวลาที่เราบอกว่าเรายอมแพ้อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยมันเป็นเกียรติเพราะว่าเป็นตำแหน่งอับอัลอุบูดียะห์ตำแหน่งของการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะ การที่อัลลอฮ์ تعالى จะ approve ภาษาอังกฤษว่า approve ก็คือการอะไรอะประทับตรา อย่างพวกเราที่นั่งกัน กี่คนน่ะในมัสยิดเนี่ยมีใครที่กล้าบอกหรือยังว่าตอนนี้อัลเลาะห์ตะอาลาประทับตราเราแล้วว่าเราเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้พระองค์ประทับตราให้กับเราอ่ะ ต้องยอมมอบตัวขนาดไหนอัลเลาะห์ตะอาลาจึงจะประทับตราให้กับเราว่าบ่าวของฉันคนนี้ใช่แล้วเหมือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทับตราให้กับอิบราฮิมอินนะฮูมินอิบาดินัสศอลิฮีนอัลเลาะห์ตะอาลาประกาศยกเลยอิบราฮิมเนี่ยเป็นอิบาดินัสศอลิฮีนพวกเราใครกล้าบอกบ้างว่าเป็นอิบาดเป็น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 บ่าวที่ซอเลห์ของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเพราะอะไรที่เรายังไม่ได้เป็นบ่าวที่ซอเลห์ของอัลเลาะห์เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มอบตัวของเราให้กับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะได้มาง่ายๆนะมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้มาง่ายๆซุบฮานัลลอฮ์เราพยายามที่จะทำตามมอบตัวแต่ว่าโอ้ยังห่างไกลมากกับวิถีของบรรดาอัสซะลาฟุศศอลิห์ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับบรรดาอัมบิยะห์โอ้มันยิ่งห่างไกลถ้าเราจะเปรียบเทียบกับบรรดาคนในยุคซอฮาบะห์มันก็ยิ่งห่างไกลแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับถึงแม้มันจะห่างไกลเราไม่สามารถที่จะทำเหมือนบรรดานบีบรรดาอัมบิยะบรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮิตะอาลาอะลัยฮิมไม่ไปถึงขั้นพวกเขาก็ไม่เป็นไร พยายามให้มากที่สุด นะพยายามฝืนนัฟซูฮาวาของเราให้มากที่สุดเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นไปตามคันลองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่เราทำในรอมฎอนเนี่ยผมว่าไม่มีช่วงไหนในรอบปีที่ชีวิตของเราจะ มัน ตรงที่สุดอะ อยู่ในอยู่ในเลนของมันได้ตรงที่สุดมากไปกว่าในช่วงชีวิตที่เราอยู่ในรอมฎอนเพราะว่ามันเหมือนกับโดนบังคับโดยอัตโนมัติ เหมือนกับช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาช่วยประคับประคองชีวิตเราให้มันให้มันอยู่บนเลนน่ะ พอออกไปจากรอมฎอนแล้วเดี๋ยวขับขวามั่งซ้ายมั่งลงคูมั่งลงหัวลงนู่นลงนี่มั่งเพราะอะไรเพราะเราบังคับเอง แล้วมีชัยฏอนมาช่วยบังคับให้กับเราด้วยกว่าเดือนอื่น เห็นไหมพอเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอ่าถ้าจะขับรถขับแบบนี้ ขับแบบเดือนรอมฎอน นะชัยฏอนก็ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเหมือนเป็นรถออโต้เหมือนกันนะรถออโต้รอมฎอนเหมือนรถออโต้รถไม่ต้องมีคนขับอ่ะ ถ้าเราปล่อยให้มันไปของมันเองเนี่ยโอ้โหชีวิตราบเรียบมากเดือนรอมฎอนของเราเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น การเป็นมุสลิมก็คือการมอบตัวให้กับอัลลอฮ์ อยากจะรู้ว่าตัวอย่างการมอบตัวต่ออัลลอฮ์เป็นยังไงเดือนรอมฎอนเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยฉันมอบตัวให้กับอัลลอฮ์ฉันมอบเวลาให้กับอัลลอฮ์ฉันมอบ อะไรนะท้องให้กับอัลลอฮ์ ไม่กินอ่าฉันมอบกลางคืนให้กับอัลลอฮ์ และผลตอบแทนของคนที่ทำอย่างนี้เนี่ยพอถึงวันอาคิเราะห์ การถือศีลอดก็จะมาเป็นเพื่อนเขา
ولد الهلال المبتغى فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا من واله ومفند. رمضان يا ضيفا أتى يجلو لنا القلب الصدي.